สวัสดีครับผมชื่อมาร์คนะครับธเนศเกียรตินิยกิจนะครับตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่นิวยอร์กในสาขาด้าน digital photography นะครับที่ เอ็น วาย ยู ตอนนี้ก็ทำงานเสริมนะครับเกี่ยวกับด้านแฟชั่นนะครับผมในส่วนของ Retouch แล้วก็แฟชั่นฟิล์ม งานอดิเรกอื่นก็อย่างเช่นเล่นดีเจแล้วครับผม ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกมานิวยอร์คครับต้องบอกกันว่าผมเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างสนใจในเรื่องของแฟชั่นแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเลือกมานิวยอร์กเพราะว่า ผมรู้สึกว่าที่นี่นะครับเป็นเมืองที่ มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นเมืองที่มีอะไรใหม่ๆและโดดเด่นในด้านของครีเอทีฟแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์รู้สึกว่าถ้าผมได้อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยสิ่งต่างๆมันจะเหมือนกับเติมไฟให้ผมอยู่ตลอดเวลาเติมแรงบันดาลใจให้ผมตลอดเวลา มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะอยู่ที่นี่แล้วก็เลือกที่จะเรียนที่นี่ ถามว่า จะหาแรงบันดาลใจ จากนิวยอร์กได้ที่ไหนบ้าง ผมมองว่าจริงๆแล้วแค่คุณอยู่ที่นิวยอร์ก ผมเชื่อว่ายังไงคุณก็จะได้ไอเดียใหม่ๆแน่นอนหรือแม้กระทั่งออกไปเดินตามท้องถนนแต่ถ้าเป็นผมผมจะชอบไปดู งานตาม exhibition ต่างๆนะครับเพราะว่าใน New York city เนี่ยมี museum มากกว่า สองถึงสามร้อย museum เลยก็ว่าได้แล้วมันจะทำให้คุณพบไอเดียใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ สิ่งที่อยากจะฝากนะครับนั่นก็คือ ไม่ต้องรอทุกอย่างให้พร้อม ไม่ต้องมีข้ออ้างหรือคำอธิบายว่า รอนู่นรอนี่ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเพียงแค่คุณต้องมาที่นี่ให้เร็วที่สุดทำยังไงก็ได้ให้คุณมาที่นี่ให้เร็วที่สุดและมาถึงแล้วคุณเพียงแค่ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ทำในสิ่งที่คุณต้องการมันทำในสิ่งที่คุณเชื่อ และทำมันให้ดีที่สุดแค่นั้นพอครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากถึงอาจารย์ม.กรุงเทพทุกคนนะครับนั่นก็คือ คำขอบคุณนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่า ในช่วงที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยสิ่งที่ม.กรุงเทพให้สำหรับผมเนี่ยนั่นก็คือการจัดการระบบความคิด ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มต่างๆที่รู้สึกว่า เออมันเป็นจุดเริ่มต้นของผมและ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นตัวจุดประกายให้ผมมานิวยอร์ก ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกคนจริงๆครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.